สวัสดีครับ ผม สวัสดีนะครับคอรัมนิดนางสื่อพิมพ์สปอร์ตพู ราสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอังคารช่วงส่งท้ายเดือน ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกโซน B ทั้งสองคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกโซน B กลุ่ม สี่ นะครับเป็นการเจอกันระหว่างนอร์เวย์พบกับเซอร์เบียคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสองชาติชิงตั๋วเข้ารอบกันโดยตรงนะครับโดยสถานการณ์นอร์เวย์ได้เปรียบขอแค่ไม่แพ้ก็จะผ่านเข้ารอบด้วยกฎ head to head นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่านอร์เวย์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นแบบแบกรับความกดดันได้ไม่ดีนะครับและเกมรับชุดนี้ค่อนข้างเปราะเสียประตูง่ายเป็นอย่างยิ่งนะครับและแนวรุกเนี่ยช่วงหลังมีเพียงแค่เออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถแบกทีมได้นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเซอร์เบียนะครับซึ่งตอนนี้ผลงานกลับมาแข็งแกร่งนะครับทีมเวิร์กลงตัวนะครับแท็กติก สี่ สาม สาม ถือว่าครบเครื่องเป็นอย่างยิ่งเกมรับมีความเหนียวแน่นนะครับแดนกลางเนี่ยเคี่ยวเก่าเกมมากกว่าและแนวรุกครับนักเตะอย่างดูซานทาดิตฟิลิปคอสติกและอเล็กซานดามิโตวิชเนี่ยการเข้าทำดูหลากหลายหวังผลได้มากกว่านะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่นอร์เวย์นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมองว่าเกมกดดันแบบนี้นักเตะไวกิ้งเนี่ยวางใจยากเชียร์ทางสองหน้าของทางเซอร์เบียนะครับเชื่อว่าพวกเขาจะไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยเชียร์เซอร์เบียนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่โซน B กลุ่มหนึ่งนะครับเป็นการเจอกันระหว่างไอร์แลนด์พบกับอาร์เมเนียคู่นี้เป็นการตัดสินหาทีมอยู่รอดต่อไปนะครับโดยไอร์แลนด์เนี่ยถือว่าได้เปรียบนะครับเนื่องจากเล่นในบ้านและขอแค่ไม่แพ้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าไอร์แลนด์ช่วงหลังเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่มาตรฐานทีมเนี่ยตกลงไปเยอะมากนะครับนักเตะตัวเก่าหลายคนเนี่ยโรยราฟอร์มตกลงไปนะครับและนักเตะสายเลือดใหม่เนี่ยไม่สามารถขึ้นมาทดแทนได้แม้จะได้เล่นในบ้านนะครับแต่เจอกับทางอาร์เมเนียนะครับซึ่งตั้งแต่ที่ได้คัวกินสกาปารอสเข้ามาคุมทีมผลงานภาพรวมดูดีขึ้นนะครับแม้ช่วงหลังจะแพ้เละพอสมควรนะครับแต่วันนี้ครับเจอคู่แข่งอย่างไอร์แลนด์เชื่อว่าพวกเขารับมือได้โจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ไอร์แลนด์นะครับเป็นต่อ หนึ่งจุด จุดสองห้า ผมแนะเชียร์ทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าอาร์เมเนียครับวันนี้มีมุมสู้ได้แล้วก็อยากน้อยไม่น่าแพ้เละเทะหรือแม้กระทั่งกินเต็มด้วยการบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางอาร์เมเนียนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกโซนบีนะครับเชียร์บอลรองเชียร์เซอร์เบียและเชียร์อาร์เมเนียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ